ตำสดใหม่ทุกกระปุก อร่อยที่สุดในปากน้ำ ต้องน้ำพริกแม่วันดีเลยนะจ๊ะ
ปู่ยกโรงงานน้ำพริกและสมบัติทั้งหมดให้กับแม่ พินัยกรรมของปู่ถูกซ่อนเอาไว้ในบ้าน
ถึงเวลาที่แกต้องไปทวงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของแกคืนแล้วนะ
นี่เหตุผมเองนะคะ เป็นลูกสาวของพ่อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่รู้จักใครอะ
ย่ารู้ใช่ไหมคะว่าพินัยกรรมของปู่อยู่ที่ไหน
พวกมันไม่มีวันจะได้สมบัติจากบ้านหลังนี้ไปสักชิ้น
นี่คือว่านมหาเสน่ห์ดอกทองโยนว่านนี้แหละที่จะช่วยพวกแกได้
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ผู้หญิงมีเป็นร้อยนึกยังไงไปยุ่งกับลูกสาววันดีอะฮะแม่เกลียดพ่อกับแม่มันไง
ก็ถ้าแม่มีเหตุผลแค่นี้เนี่ยงั้นผมขอไม่ฟังนะ
ผมจะรีบไล่คุณมณีจันทร์ออกไปจากบ้าน เราสามคนพ่อแม่ลูก จะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะจ๊ะ
หมดสมัยนางเอกเจ้าน้ำตาแล้วเว้ย
ดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป oneD.